สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่มานะครับนะ เป็นจี้ใหม่นะครับ นี่เลยซูเปอร์คาร์ช้างนะครับนะ รับความสามารถเสริมซูเปอร์ 100% นะครับ ก็คือถ้าเราปิดน้องช้างเนี่ยนะครับ เราจะได้รับออฟพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องช้างกันว่าคืออะไรนะครับ เมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับ โอกาส 90% ดู4ช่องหน้าหลังนะครับนะ โอกาส 40% เอฟเฟกต์ป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลนะครับนะ เอฟเฟกต์ป้องกันก็คือออฟป้องกันนั่นเองนะครับนะ ไม่สามารถเจาะหมวกป้องกันได้นะ เพราะว่าหมวกป้องกันเนี่ยเป็นการป้องกันการเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ใช่การป้องกันการโจมตีนะครับ มันก็คือดูดแล้วก็เจาะเกราะธรรมดาเลยครับ ไม่มีอะไรเลยนะ คือผมบอกตามตรงเลยว่า สมัยนี้ อ๋อป้องกัน 50 มันมีค่ามากเหรอครับ ผมถามจริง ทุกคน 50 มันดีจริงเหรอ ทุกคนรู้จัก 29 ไหม ป้องกัน 29 ที่แม่งออกโคตรดีอ่ะนะครับ ป้องกัน 50 บางทีอ่ะมีไว้ประดับนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ มันอาจจะได้ใช้ในบางโอกาส จากก่อนเนี่ยนะครับ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเขาใส่หมวกป้องกันกันแล้วอ่ะนะครับ ออป้องกันเลยไม่ได้สำคัญอะไรมากแล้ว เหมือนแต่ก่อนนะครับ จี้นี้มันก็เลยแบบเฉยๆนะครับ แต่ว่าความสามารถเสริมของมันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนี่นะครับ คือหน้าประกาศเกมตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ ออฟที่เราจะได้เนี่ยก็คือออฟขังฟองสบู่ครับ โอกาส 40 50 60 ถ้าเราได้ 50 หรือ 60 คือโคตรดีอ่ะ มันแบบเป็นจี้ดูดแล้วก็มีขังฟองสบู่อ่ะนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ว้าวนะ แต่ว่ามันจะเหมือนโพส2จี้ไปครับ แล้วทีเนี้ย ถ้าเราใช้ combo พื้นฐานนะครับ เด้งดูด แล้วเราใส่น้องหมีราชาไป มันจะเป็น combo ที่น่ากลัวมาก เพราะว่ามันมีขัง สามารถ one turn จบได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะ มันคือข้อดีนะครับ แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ 50 หรือ 60 ก็นั่นแหละนะครับ รู้กันอยู่แล้วนี่นะ แล้วก็นี่นะครับ มันมีโกยเพชรรอบพิเศษนะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะกลับมาโกยแล้วนะครับ เพชรผมแบบไม่ไหวแล้วอะนะ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหมดแล้ว ต้องกลับมาขยันแล้วนะครับ ไม่ได้โกยเพชรมา 2-3 เดือนแล้วนะครับ เรามาดูนี่กัน เป็นลูกบากจี้เครื่องรางนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ ว่าจะปิดจี้ไหนนะครับเนี่ย น่าจะมี3จี้นี้นะครับ แบบนี้ผมโอเคนะมันเหมือนกับเซิร์ฟ ไต้หวันเลยนะครับเราสามารถไปปิดของอีเวนต์ก่อนๆได้นะครับ ต้องหา S 4 ชิ้นในการแลกนะครับ S 1 ชิ้นเนี่ยแลกตั๋วสุ่มจี้ได้นะ เป็นการแลกนะครับ ก็คือเราจะเสียจี้ S ไปนะครับซึ่ง ผมว่าอย่าแลกเลยนะครับ จี้ S เนี่ยหา A 3 อัน A บวก2 อันนะครับ ก็ A น่าจะหายากนะผมว่านะครับ อีเวนต์นี้ผมจะทำดีไหมเนี่ยเพชรผมค่อนข้างช็อตนะ บอกตามตรงเลยว่าช็อตนะครับ แต่ว่าเพื่อคนดูนะครับ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละไป เปิดของฟรีก่อนนะครับ อันนี้เป็น buff นะรับให้หมดนะครับ อะไรเนี่ยวัตถุดิบเลน มันจบไปแล้ว ผมขอวัตถุดิบสักนิดหนึ่งได้ไหม ขอสักนิดหนึ่งอ่ะนะ เอบวกมา โอ้โหไม่ใช่อ่ะ หมดแล้วครับของดอง มีแค่นี้จริงๆนะครับ ใช้สูตรก่อนครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง นะผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับ แต่ผมขอใช้สูตรเลยนะ ผมทำขนาดนี้แล้วเนี่ยก็กดไลค์กดซับหน่อยนะครับนะ ถ้าเป็นปกติผมไม่ทำผมบอกเลยนะครับแต่เพื่อคนดูไงนะครับ ก็แชร์ไปบอกเพื่อนเยอะๆนะครับ เป็นไง ได้ A บวกเลยครับใช้สูตรปุ๊บนะครับ เรามีเพชรอยู่30424นะครับขอจบแป๊บนึง โอเคครับมาเปิดกันนะ ขอปิด 2-3 พันได้ไหมครับ อาจจะดูแบบเวอร์ไปหน่อยแต่ว่าผมจะปิดน้อยจริงๆนะครับ รองเท้านินจายังไม่มาเลยนะ เพชรผมจะไปหมดแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมานั่งโกยเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เลยคะแนนลัคกี้เรานะเปิดต่อครับ ช่องก็จะเต็มนะ ชื่อเราขึ้นหน่อยได้ไหม ไม่ขึ้นเลยครับอาการไม่ดีนะเรา เดี๋ยวเราขายจี้ก่อนนะครับ มีรวมจี้ด้วยนะครับนะมีโอกาสได้จี้ S นะครับก็มารวมกันได้ ถ้ามันเหลือนะครับ ถ้าไม่เหลือก็ช่างมันนะครับ เราขาย A ทิ้งไป100 ชิ้นครับแล้วเปิดต่อมา ขอได้ไหมครับชื่อขึ้นตรงกลางจอ เพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ทำไมเงียบแบบนี้ล่ะเพชรมีแค่นี้ อีกสักหน่อยมาเฮ้ยอย่ากดผิด ไปกดแพ็กการ์ดนี่คือแบบเสียเพชรฟรีนะ ผมขอหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ได้แม้กระทั่ง A ทุกคน มันใช่ปะเนี่ย มันใช่ปะครับ หนูยิ้ม ไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนตัวครับ เราลดเกรดหนูยิ้มนะครับจาก B เป็น C นะครับ เดี๋ยวดูนะเปลี่ยนปุ๊บดวงมาปั๊บนะครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ ผมกดมาจะ 1,000 แล้วเนี่ย ผมไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย มันใช่ปะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในภาษาอินโดของเรานะครับ ภาษาจีนไม่ได้เรื่อง นี่ผมทำผิดอีเวนต์ปะครับ เขาลืมใส่ของมาเหรอ ผมยังไม่เห็นหน้า A เลย เกมครับ อันนี้ล็อกหรือเปล่าแปลกๆนะแปลกๆนะครับ มันเงียบเกินไป มันไม่มาสักชิ้นน่ะ อย่างน้อยอ่ะคือมันต้องได้ A บ้างครับ ผมให้อีกนิดนึงนะ อีก5 ทีถ้ายังไม่มาเลยผมว่า พอนะครับ ได้ A บวกมาแล้วครับ แต่ A ล่ะ Where are you A คือ A หายไปไหน ต้องหา A ทั้งหมด12ชิ้นน่ะ ผมยังไม่ได้ A สักชิ้นน่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกันครับ อีกสัก1,000ถ้า A ยังไม่มาสักชิ้นผมว่าพอเถอะ อีเวนต์นี้มันล่อเรา ได้ A มาแค่1นะครับตอนนี้ ขายของอะไรครับ ไม่อะนะ ไม่มีอารมณ์ครับ เพราะว่าอาจจะไม่ทำเฮ้ย เนี่ยมันเกินไปป่ะ เรทคุณเท่าไหร่ครับ งงนะอันนี้งงครับ เปิดไป 2,000 ผมเห็นหน้า A 1ชิ้น คือต้องเติมว่างั้นนะครับคือต้องเติม ถึงจะเห็นหน้า A เหรอใช่เหรอ ผมว่าถ้าใครไม่ซีเรียสอ่ะผมว่าเติมปิดได้เลยนะเนี่ยนะครับ แต่ผมก็คงไม่เติมขนาดนั้นน่ะนะครับ ผมให้อีก300เนี่ยแหละนะครับ พอผมบอกว่าผมให้ปุ๊บมันมาปั๊บนะครับ แต่ก็ดีแล้วที่มานะครับมารัวๆแบบนี้สิถึงจะดีนะครับ เพิ่งได้มา3นะครับ เราต้องการอีก9อีก9นะ เปิดต่อมา ได้ S ได้ A นะครับก็ยังดีนะครับก็ยังดี ขอ A รัวๆครับ ผมว่าเรากลับสู่ภาษาเดิมดีกว่า มาเปิดกันต่อนะครับมา ได้ A มาแล้วครับ ทำไมจู่ๆ A ถึงมารัวๆล่ะ แปลกๆนะ คือก่อนหน้านี้มันไม่มาเลยอ่ะ กดไป1,000 กว่า ตอนนี้ A บวกหายแล้วครับ A บวกไม่มาแล้ว เรามาคะแนนลัคกี้ ผมขอ A บวกครับ ผมว่า คือตอนนี้นะผมว่า A กับ A บวกอะหายากทั้งคู่นะครับ ผมไม่รู้สึกเลยว่า มันมีอันไหนง่ายกว่ากันนะครับ ผมรู้สึกมันยากหมดนะ A มานะครับแต่ว่าขอ A บวกเถอะตอนนี้ ผมรู้สึกว่า A บวกจะยากกว่าแล้วนะครับ ชัดเลยไหม A บวกหายากครับ ตอนนี้คือแบบฝูงช้างมารัวๆนะครับ กดไปกดมานี่ก็ 4,000 แล้วนะครับ เอาเรื่องอยู่นะกดไปกดมาแพงแล้วนะครับ ได้ A มาอีกแล้วขอ A บวกครับไม่เอาแล้ว A เริ่มเยอะแล้วครับ ดูดิ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมอยู่ๆ A มันก็มาแบบรัวๆ เพิ่งใส่เข้าเกมเหรอ แต่ A บวกหายครับตอนนี้ A บวกหายแทนคืออะไรครับ เฮ้ยเพื่อน ไม่ดีแล้วว่ะตอนนี้ไม่ดีแล้วครับ เราได้เกินแล้วแน่ๆA แต่ A บวกไม่มาเพิ่มเลยครับ A ผมเรียกได้ว่าล้นตอนนี้ล้นแล้ว เราจะใช้หนูยิ้มเวอร์ชั่นเดิมนะครับเพราะว่าตอนเราใช้อ่ะ มันได้ A บวกบ่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 5,000 นะครับ น้ำตาผมซึมแล้วเนี่ยตอนนี้แต่ว่าทำมาแล้วไง ถ้าเราทิ้งมันเนี่ยก็ 5,000 หายฟรีอ่ะไม่คุ้มนะครับA บวกมาแล้วครับ ขอแบบต่อเนื่องได้ไหม ตอนนี้ไม่มีแล้วครับสูตรเสิร์ชนะ หนีไปภาษาไหนก็ไม่ช่วยนะครับเหมือนกันหมดเลย ขอ A บวกหน่อยครับ โอ้โห อุตส่าห์มีแสง A บวกมาแล้วครับ มันต้องอย่างนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราเช็คก่อนได้กี่ชิ้นแล้วครับ เราต้องหา A บวกอีก4ชิ้นนะครับ ส่วนน้อง A เราเกินแล้วนะครับเกินมา7ชิ้นนะครับ ก็ได้3คู่ เดี๋ยวเราไปรวมกันนะครับ จะได้ไม่ต้องขายจี้ทิ้งด้วยนะครับ ผมจะรวมก่อนสัก4คู่นะครับ ขอจี้ S สักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ ขอร้องล่ะนะ ไม่ต้องเอาจี้อื่นมาให้เลยครับผมขอน้องวัว ได้แท็กซี่มานะครับ น้องวัว แท็กซี่ ไม่อยากขึ้นแท็กซี่ครับ ผมอยากขี่วัว โอ้โหอะไรเนี่ย น้องวัว ไม่มีจี้อื่นเหรอครับ มีแต่แท็กซี่เหรอครับ เพื่ออะไรเนี่ยนะครับ เปิดต่อมา โคตรแพงเลยเนี่ย แต่ทำมาแล้วนะครับ ขอแสงหน่อย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมขอ A บวกไม่เอาแล้ว A เนี่ย บทจะมาก็มาโคตรเวอร์เลย A เนี่ยA บวกมารัวๆตอนนี้แหละครับ ขาดอีก2ชิ้น อีกชิ้นเดียว มาหน่อยเว้ย มันเกินไปแล้วตอนนี้ ที่แบบนี้ราคานี้เลยเหรอครับผมถามจริง เพชรผมเรียกได้ว่าใกล้แล้วครับ ใกล้กลับมาสู่จุดเริ่มต้น เหลืออยู่ 20,000 แล้วเนี่ย มันจะปิดอีเวนต์ละหมื่นไม่ได้นะผมบอกตรงๆนะครับ โอ้โหเอบวกมาเธอชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ช่องจี้ก็เต็มอะไรนะครับ ขนาดขยายมาแล้วนะ เฮ้ยเหลือครบแล้ว ยังนะครับขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอโอ้โหไม่ใช่อ่ะ ขอเอบัวหน่อยมาเถิดรอบนี้ โอ้โห ขออีกแค่หนึ่งเหรียญ เลิกมาได้แล้วครับเอเลิกมาได้แล้ว ไม่มาเลยครับ มีใครเจ็บหนักแบบผมไหม มานั่งบ้าจี้ทำไอ้จี้แบบเนี้ยแล้วหมดเกือบหมื่นเนี่ย เกินไปป่ะผมถามจริง เกินไปนะครับผมตอบเลยอ่ะเกินไปนะครับ ไอ้น้องวัวนี่ก็มาจังเลยไม่ต้องมาแล้วครับไม่อยากเห็นหน้าแล้วนะ ขอแค่เหรียญน่ะ คือจะให้ผมหมดหมื่นให้ได้ใช่ไหม โอ้โห มันไม่คิดจะมาเลยชิ้นสุดท้ายแล้วครับทำไมมันยากแบบนี้อ่ะ มาเถอะครับ โอ้ ทำไมมันยากแบบนี้อ่ะ ใครเป็นคนคิดอีเวนต์ครับ ผมถามหน่อยดิ ใครมันเป็นคนคิดอีเวนต์แบบนี้ครับ ใครเป็นคนกำหนดเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนแรกๆนะโอ้โหวัวเอแม่งไม่ออกเลยครับ ตอนนี้แม่งมาเป็นฝูง มาจนล้นน่ะนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ A บวกตอนนี้ ชิ้นสุดท้ายอ่ะ น้องวัวผม30กว่าตัวโคตรบ้าเลยครับ เซ็ง ลูกบาศก์ก็เต็ม แล้วจะเปิดยังไงครับใช้เพชรไป ไหนๆมันก็ล้มละลายและอีเวนต์เนี้ยนะครับใช้ไปนะ มีให้เลือก3จี้นะครับเราก็เลือกซุปเปอร์คาร์ช้าง ได้มาแล้วนะครับ ไม่มีคำว่าอารมณ์ดีนะครับอารมณ์ไม่ดีตอนนี้ เกมมันโหดร้ายเกินอ่ะพูดตรงๆนะมันเกินไปอันเนี้ย ได้40ด้วยนะครับ เฮ้ย50 60ก็ว่าไป แม่ง40ด้วย ปิดก็ยากชิปนะครับ โอ้ปวดหัวเลย ตอนนี้ปวดหัวเลยครับ40ผมพึ่งไม่ได้อะ หมดไปเท่าไหร่ในอีเวนต์นี้ หมดไปประมาณ 9,000 นะครับ 9,000 เพชร 9,000 เพื่อ ไอ้จี้เด้งดูดที่ออฟก็กากได้แค่ 40% โคตรเซ็งเลย เพื่ออะไรวะเนี่ย โกยเพชรมาเยอะก็จริงเหอะวันละพันก็ได้แค่ 4,000 แต่หมดอีเวนต์นี้ 9,000 สุดยอด อันนี้คือแบบเซ็งจริงจังนะเนี่ย มันตั้ง 9,000 อ่ะแล้วผมได้แค่ 40 อ่ะ ถ้าผมได้สัก 50 ผมก็ยังรู้สึกดีกว่านี้อ่ะ ได้ 40 อ่ะ โอ้ยเกมทำไมครับทำไมโหดร้ายแบบนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอดูรีวิวนะครับนะ ว่ามันเป็นยังไง จี้มูลค่า 9,000 นะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับนะ ถ้าใครชอบนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กด Subscribe หน่อยนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับ